ดูเด้อจ้า วันนี้ก็พามาโผล่ในเมืองอีกแล้วจ้ะ รอบสองเด้อพี่น้องเด้อ มีรอบสองเลย พามาดูกระเป๋าอีกแล้วนะจ๊ะ เอาสีไหนสีไหนเลือกเอาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ มีทุกสีจ้า มีทุกสีนะจ๊ะ สวยมากเลย ดูอันนี้ ลายเหมือนเสือเลยนะจ๊ะ สวยมาก ยอดเลยจ้ะพี่น้อง โอเคเลยจ้ะ นี่ก็จะพี่น้องจ๋า ดูกันไป แยกย้ายกันดูก่อนเด้อ ฝั่งนี้จะมีสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า กระเป๋า ผ้าพันคอ อยู่ตรงนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีทุกสีนะจ้า นี่จ้า สีไหนเลือกเอา โทนนี้ ฝั่งนี้จะเป็นโทนสีแดงสีชมพูนะจ๊ะ <laughs> หลายมุมจ้า พามาดู พามาช็อปด้วยจ้า พี่น้องจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋า เป๋าตังค์ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า กระเป๋าตังค์แบบเล็กแบบใหญ่ แบบนี้ สวยบ่พี่น้อง ดูราคาด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้โห ค่ะ ทำของเขาหล่น มาดูราคากันว่ามันเท่าไหร่นะ หาราคาไม่เห็นพี่น้องเอ้ย สวยอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ราคาไม่เห็น อันนี้ไม่ได้ติดราคาไว้ โอ้ เหลืองมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย สวยบ่ For you for you กระเป๋าเงินล้านด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ มันโทนกันคักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราจะไม่รู้ยี่ห้อไหนต่อยี่ห้อไหน ถ้าใครเลือกดวงดีก็ได้ ของแพงราคาถูกเด้อจ้า เพราะฉันต้องใช้เวลาเยอะๆ นี่คือเป๋าตัง เป๋าตังด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า มีหลายโทน หลายสีเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าผูกเอว เรียกอะไร เข็มขัดเนาะพี่น้องเนาะ เข็มขัดจ้ะ มีหลายสีเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ มุมนี้จะเป็นเข็มขัดเลยจ้าพี่น้องจ้า มามุมนี้ มามุมนี้ก็เข็มขัดนะจ๊ะ เพียบจ้ะ เข็มขัด กางเกงผู้หญิงผู้ชายนะจ๊ะเลือกได้ตามใจชอบ สีไหนแบบไหนมีหมดจ้าพี่น้องจ้า สีไหนแบบไหนไซส์ไหนสไตล์ไหนเลยจ้าพี่น้อง จ้า มาข้างหลังก็จะเป็นหมวก หมวกก็สวยๆ อันนี้มันจะเป็นทรงหมวกจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ย ลายเป็นตาฮักใช่ปะ สวยมากเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า กลับบ้านกันเร็ว <laughs> 2 ทุ่มแล้วจ้ะ2 ทุ่มแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้วนะจ๊ะ รถมาแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วด้วยจ้า ไม่ทันรถจ้ะพี่น้องจ้า โอเคเด้อจ้า จบการช็อปในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้อะไรเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องจ้า อุ้ย เหนื่อยคักเนาะ ไปถ่าย ในร้าน เสื้อผ้าเนาะ เราถ่ายก็ไม่ได้ ดู ถ่ายไม่ได้ถ่ายตรงคนสักหน่อยถ่ายอย่างอื่นจนมันโดน เขาห้ามถ่ายห้ามถ่ายอะสันโอ้ ทำมาหากินยากซะเนาะพี่น้องเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อจ้า คลิปหน้ามีนัดมีแหละตลาดหยาเด้อพี่น้องเด้อ สำนีก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ